ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทย สะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษา กับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายๆคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเหอะ ดีกว่าเยอะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
คุณครูสายชั้นป สอง ค่ะ พวกเรากำลังจะไปไหนคะ
ไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาหลังจากที่เราทำงานมาได้
หนึ่งเทอม
หนึ่งเทอมเต็มๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนบ้างนะ
การไป การไปทริปนี้อภินันทนาการจาก
สายชั้น
สายชั้น ป สอง นะคะ อันนี้คือสมาชิกที่จะร่วมเดินทางกับพวกเราในวันนี้
เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างค่ะ
ไปวัดวัดวัดไอ้ไข่หรือเปล่า
วัดธาตุน้อย
อ๋อวัดธาตุน้อยแล้วก็ สวน
ไร่เกษมสุข
อ๋อไร่เกษมสุขไร่เกษมสุขนี่มันมีอะไรบ้างอะคะ
มีได้ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะ
อ๋อ อันนี้เรายังบอกไม่ได้เดี๋ยวต้องตามไปดูนะคะ ต่อด้วยหลังจากนั้นเราต่อด้วยเราไปที่
คีรีวงศ์ ลานสกา
ลานสกาคีรีวงศ์
เป็นที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
อืมใช่แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเอ่อน้ำมันจะ เยอะหรือเปล่าเพราะว่าวันก่อนไปเนี่ยน้ำมันแห้งนะคะเอ่อส่วนมาก คนเขาจะชอบไปเที่ยวที่นี่เพราะว่าอากาศมันดี
ใช่ค่ะ
ต่อด้วย
ต่อด้วย มาพักที่
ไปพักที่ถนอมที่สุภาวิลล่าหรือเปล่า
ถนอมหนึ่งคืน ใช่ค่ะสุภาวิลล่าหนึ่งคืนค่ะ
อ่า เดี๋ยวทริปนี้เราคิดว่าคงจะได้ผ่อนคลายและก็สนุกสนานกับ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆคุณครูสายชั้นป สอง เดี๋ยว คอยติดตามชม ตอนนี้เราก็มาถึงไร่สุขเกษมซึ่งเป็นไร่เล็กๆใน สวนยางนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่า มันมีอะไรบ้าง
ถึงสิ้นปีขึ้นไปรับลมหนาวบนดอยตอนเช้าอากาศแสนชื่นใจน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูก็อ้ายแวะชมดอกไม้แล้วค่อยไปชิมชาสายขาวขาวกับทะเลใสใสพืชพันธุ์ไม้น้ำตกในไพรป่าขนมจีนราดกับแกงไตปลากินกับผักนานาบนร้อยจังหู้ ประสบการณ์ดีๆมีให้เราค้นหาอย่าช้าๆเดี๋ยวจะไปไม่ไหว นะก็ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเหอะดีกว่าเยอะ วัฒนธรรมแผ่นดินอีสานคือตำนานที่ราบสูงยิ่งใหญ่ผ้าพื้นเมืองหัตถกรรมมากมายแซ่บเหลือหลายซุปหน่อไม้ส้มตำชิมทุเรียนชิมลองกองกันฮิเงาะสละมากมีมังคุดหวานชุ่มช่ำเมืองภาคกลางงามวัดวาอารามเกษตรกรรมอุดมสมบูรณ์ประสบการณ์ดีๆมีให้เราค้นหาอย่าช้าๆเดี๋ยวจะไปไม่ไหว นะก็ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเหอะดีกว่าเยอะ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  เงินทองก็ไม่รั่วไหลทำให้ประเทศไทยได้มีเงินเยอะๆไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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  ดีกว่าเยอะ ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทย สะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษา กับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ
เรามาถึงตลาดบางแพนะคะกำลังหาวัตถุดิบที่จะไปทำการปิ้งย่างคืนนี้ แล้วเราก็ได้วัตถุดิบคือปลาหมึกปลาหมึกกล้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไปปิ้ง ปิ้งแล้วก็จะ ย่างปิ้งย่างทำน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะแต่ไม่ทราบว่าจะทำเองหรือว่าจะซื้อ เพราะว่าเขาจะมี น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบสำเร็จรูปย่างให้เราด้วยนะคะ อันนี้เราเรียกว่าหมึกกระดองใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เขาเอาทำ ย่างก็ได้ นี้คือกั้ง กั้งส่วนมากก็จะเอาไปต้มแล้วก็ทำ น้ำจิ้ม เอ่อทำน้ำจิ้ม แช่น้ำปลาก็ได้นะคะ ไม่แพงนะคะกิโลละหนึ่งร้อยเอง ช่วงนี้มันไม่มีไข่ใช่ไหมที่ รู้ว่าขาวๆกับนี่กับกับ เอาเอาไปตั้งเอาสักถาดเนี่ยแล้วแต่คุณ มันจะมีแดงๆเป็นการเพิ่มข้าวสุกร้อยมันจับไว้มันนั้น ลอง ผักไข่แบบไม่ยังดี ตอนนี้เรามาถึงเอ่อ โรงแรมสุภา โรยัลบีชอ่าสุภาโรยัลบีชทีนี้เราไปซื้อ อุปกรณ์ ที่จะนำมาเป็นอาหารมาปิ้งย่าง เรียบร้อยตอนนี้กำลังปิ้งย่างอยู่ก็มีพวก กุ้งหอยปลาหมึกแล้วก็ปลานะคะนี้คือ
ไหนไม่เกี่ยวไปนั่งดิ
ตอนนี้ รับย่างเรียบร้อยแล้วก็กำลัง
กิน ยา
รับประทาน
อร่อยมากเลยค่ะ
กันอย่างอร่อยอร่อย
แซ่บมาก
ตอนนี้มีอยู่ พวกหนึ่งพวกหนึ่งอยู่ข้างในนะคะอยู่ที่โต๊ะ มีอยู่หลายพวกนะคะหลายพวก
อันนี้คือคนที่ขับรถเรานำเรามาเที่ยวที่นี่ รถจะออกเวลา นัดเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะแต่รถที่มารับมาประมาณแปดโมงกว่าๆเพราะว่า
เจ็ดนา
ลืมน้ำจิ้ม
ลืมน้ำจิ้มนะคะเขาบอกว่าลืมน้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยลืม
อันนี้ก็ชุดที่สามนะคะ อันนี้คือซื้อผู้ ออกตังค่ะผู้เก็บตังค์เพื่อที่จะจ่ายนะคะ อันนี้คือ ผู้เข้าร่วมในการ ร่วมรับประทานอาหารเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว หัวหน้าจะจ่ายเงินไม่ได้จ่ายเงินไม่หมดตอนนี้ใครอยากอะไรก็ กินได้นะคะ โอเค ทัศนวิสัยกำลังดี
โยกซ้ายโยกขวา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 เซเดินเซ เดินเซดิครับเดินเซเดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับเดินเซ ยืดอกยืดอก ยืดอกดิครับยืดอกยืดอกยืดอก ยืดอก ยืดอกดิครับยืดอกยืดอกก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ
หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
โยกซ้าย โยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเดินเซเดินเซเดินเซดิครับเดินเซเดินเซเดินเซ เดินเซดิครับเดินเซ ยืดอกยืดอก ยืดอกดิคะยืดอกยืดอกยืดอก ยืดอก ยืดอกดิคะยืดอกยืดอกก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ
พี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู
เวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นานแล้วก็โทรกลับมาเอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะคะ แฟนมึงขอพัก พักพักพักแฟนมึงขอพัก พักพักพักตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงมันนอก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 แดกนั่นสต๊อป ต๊อปต๊อปต๊อปรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน แฟนมึงขอพัก พักพัก แฟนมึงขอพัก พักพักพักตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนมึงมันนอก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 แดกนั่นสต๊อป ต๊อปต๊อปต๊อปรีบมารับก่อนค่อยไปเคลียร์กัน ร้านกำลังปิด คุณที่รัก โอ้ยอายเขาไหมเนี่ยโอ้หาต้องนานถึงว่าเราเอาแล้วอุ้ยที่รัก ที่รัก ไปกลับบ้าน อายเขาเนี่ย ไปแล้ว โอ้ย ขอพักเลยเนี่ย
ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเหอะ ดีกว่าเยอะ ถึงสิ้นปีขึ้นไปรับลม หนาวบนดอยตอนเช้าอากาศแสนชื่นใจ น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูก็อ้ายแวะชมดอกไม้แล้วค่อยไปชิมชาสายขาวขาวกับทะเลใสใส พืชพันธุ์ไม้น้ำตกในไพรป่าขนมจีนราดกับแกงไตปลากินกับผักนานาบนร้อยจังหู้ ประสบการณ์ดีๆมีให้เราค้นหาอย่าช้าช้าเดี๋ยวจะไปไม่ไหว นะก็ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเหอะดีกว่าเยอะ วัฒนธรรมแผ่นดินอีสานคือตำนานที่ราบสูงยิ่งใหญ่ผ้าพื้นเมืองหัตถกรรมมากมายแซ่บเหลือหลายซุปหน่อไม้ส้มตำชิมทุเรียนชิมลองกองกันฮิเงาะสละมากมีมังคุดหวานชุ่มช่ำเมืองภาคกลางงามวัดวาอารามเกษตรกรรมอุดมสมบูรณ์ประสบการณ์ดีๆมีให้เราค้นหาอย่าช้าๆเดี๋ยวจะไปไม่ไหว นะก็ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเหอะดีกว่าเยอะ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 
เราพักอยู่ที่ โรงแรมอ่า
เงินทองก็ไม่รั่วไหลฉันในประเทศไทยได้มีเงินเยอะๆไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทย
เข้าไปแล้วก็ คลื่นก็ คลื่น ใหญ่ มาก ก็เลยไม่ให้นักท่องเที่ยวลงมาเล่นน้ำ
สะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา
อันตรายสำหรับนักท่องเที่ยว
ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลา
ตอนนี้ สมาชิก สมาชิกก็ไม่อยู่
ปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปช
ก็ ครูวิมนะคะครูวิมเขาก็จะมาเที่ยวตรงนี้นะคะ
ิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ
เขาเ
ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 
พื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ คลื่น แรงมากนะคะ เดี๋ยวสถานีต่อไปเราก็จะไป
ดีกว่าเยอะ
ทุ่งนาแม่เฒ่านะคะเดี๋ยวคอยติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ เรามาเจอไกด์เลยนะคะไกด์กำลังนำทางเราไปเที่ยว
ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทย สะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษา กับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน
ที่พักก็จองง่ายง่ายๆคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะ
ร้านสามแดง เอ่อคำว่ามาจาก สุภาเอ่อสุภา
ดีกว่าเยอะ
ก็เส้นทางก็ประมาณเจ็ดกิโลขับตรงไปเรื่อยๆ มาถึง ร้านก่อนก่อนถึงไฟแดง ตรงข้ามร้านก็มีร้านแกงหม้อนะคะแกงหม้อ
ถึงสิ้นปีขึ้นไปรับลมหนาวบนดอยตอนเช้าอากาศแสนชื่นใจ
แต่ถ้าว่าไม่ได้ไปลองแกงหรือหม้อ เพราะว่าต้องรีบกลับไปเที่ยวนาเมเท่าแล้ว
น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูกออ้าง
แล้วหลังจากนาเมเท่าเราจะต้องตามหานาพ่อเท่า
แวะชมดอกไม้แล้วเข้าไปชิมชา
นาพักเรานาเจอนาพ่อเท่าที่ไหน เมื่อไรเดี๋ยว
สายทาทากับทะเลใสใส พืชพันธุ์ไม้น้ำตกในไพรป่าขนมจีนราดกับแกงไตปลากินกับผักนานาบนร้อยจังหู้ ประสบการณ์ดีๆมีให้เราค้นหาอย่าช้าๆเดี๋ยวจะไปไม่ไหว นะก็ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ วัฒนธรรมแผ่นดินอีสานคือตำนานที่ราบสูงยิ่งใหญ่ผ้าพื้นเมืองหัตถกรรมมากมายแซ่บเหลือหลายซุปหน่อไม้ส้มตำชิมทุเรียนชิมลองกองกันฮิเงาะสละมากมีมังคุดหวานชุ่มช่ำเมืองภาคกลางงามวัดวาอารามเกษตรกรรมอุดมสมบูรณ์ประสบการณ์ดีๆมีให้เราค้นหาอย่าช้าๆเดี๋ยวจะไปไม่ไหว นะก็ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเหอะดีกว่าเยอะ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  เงินทองก็ไม่รั่วไหลทำให้ประเทศไทยได้มีเงินเยอะๆไปเถอะไปเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษากับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ ที่พักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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  ดีกว่าเยอะพักก็จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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  เงินทองก็ไม่